โอ้ยทำแท้
แม่บอกว่าอย่ากินหลายอย่ากินหลาย
ด่าเงินแท้
ลีบ่มีน้องสาวล่าสาวแพงสีนั่นคือว่าเพื่อนเคยเฮียนรวมกันตั้งแต่ข้าวยังน้อยนั้น เขาก็มาส่วนสวยสู้ มาหยอเอาน้อขั้นบ่าวเท้า เขาเพื่อนเพื่อนพ่อดีแล้ว นี่ละน้อง ด้านหลายวันกระตกลงปลงใจแต่งงานกันแล้ว เอากันนอกกับสาวลาแพงสีนั่นคือว่าท้องดีเอา กับแพงสีเขาอยู่สอดนอนตกประหบรวมจนสติตั้งไหลยึดที่พ่อดีซะแล้ว บัดนี้เนาะจังมาหมอคำแสนมันอุกอังหลายเจ้านี่เขามาถามอยู่ทุกวันแรงเศร้า หาเงินคำมาใส่นี่บ่มีทางสิได้จ่ายผู้ฟังเอ้ย ขอเส้นพอเส้นแม่ฟังนิทานเรื่องนี้ ตอนไปนั่นสิจังไดม่วนๆจากนิทานตอนต่อไปพี่น้อง
แล้วนี่กันมาเตือนมือ
ขอบอกขอบใจสุขคนสุขคนเด้อที่อยู่น้ำกันจนแจ้งอีพ่ออีแม่เนาะ
ว่าแต่เคยเฮ็ดตะโมก
อยู่ใสสาวมุ่นอยู่ใส
สิเมือเพิ่นยังคิดฮอดอยู่
โอ้ย แม่ ตายอีบ่
แม่สิตายเลยจุ้ย
แม่สิตาย
ไปจุ้ยไปจุ้ยเป็นอย่างอีก
กูให้นี่แม่ อยากให้แม่ตาย ถ้าตายแล้ว บ่จักผู้ใดสิมาด่าเฮาสองคน
ไอ้แม่ด่าเลยเป็นเรื่องจังหวะก่อนใจสิขาด
เศร้าเศร้าเศร้าอย่าตายโมงนี่บ่เอาได้
ไม่งั้นมาเอาคนกับบ้านเราคือกัน
ไม่ตายหรอกเศร้า
ไม่ตายพ่อจุ้ย
เป็นห่างเป็นหมายก็
บ่ต้องตายเด้อลูกก็มาเตยเพิ่นนี่
ไม่ตายโอ้ย
เต้ยเต้ยเต้ย เต้ย
เต้ยก่อน ไป
จ้าสำหรับเรื่องอ่า อำนาจหากำแพงเงินก็ยังอยู่น้อยหนึ่งพี่น้อง
อำนาจกำแพงเงิน
หลังจากที่ว่า แววตา อ่าไปหานำผัวก็ได้ไปเห็นผัวเอาเมียใหม่ก็คือ ยังดื่มหมดซื้อเมีย <laughs> ก็คือแพงสีเนาะก็ได้เอาเมียใหม่แล้วแววตาก็เจ็บซ้ำน้ำใจ อาที่ว่า อาบ่ได้อยู่ได้นอนน้ำเขาหวังสิมาอยู่กับผัวคนเดียวสิพาผัวหนี้ สิพากันหนีไปเทือที่สองก็ได้บ่มุมเนาะก็มาเห็นอยู่กับเมียใหม่เดียวกันกลับคืนมาหาแม่กับแม่ตายเนาะ สุดท้ายกับบ่มีเงินมีทองผู้ขาเองกับแพงสีก็ได้มาซอยมาสด แล้วก็ อาส่งเสริมทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเดือนก็จบเพียงสำนั้น
เอามันนี่มาเตยสู้พี่สู้น้องมันนี่เพิ่นก็คือสิเข้าใจแล้ว
วันนี้เจ้าภาพมันขอสาวแดเอาสาวแดผู้หญิงมาจะวางเนาะ
โดยโดย
เพราะว่าสาวแดผู้ชายอะไรตอนหัวค่ำเจ้าหน้าที่มอบให้สาวแดผู้หญิงมื้อนี้
เอาเป็นช่วงสุดท้ายเนาะแม่เนาะ
เต้ยยาวเลย
อ่อนซ่อนเสียงเดี๋ยวในปาก
เจ้าว่าแม่
เอ้ยจะซื้อย้อนยันไม่หายลูกหลาน
เอาจะเป็นหยังสนะจะเพื่อให้
มันแสนมาบังคับเอาเงินน้ำแม่คือ
บักแสนอุ้ยบ้านเมืองก็เจ้าลูกเขยก็เจ้าผ้าไม่เท่าหังไม่เท่ามีลูกเขยเฮือนหลังนี่ปตีกันก็ไม่เท่าบันโอ้ยข้าวโพดเด้อข้าวโพดมาทั่ว
สองมือสาวไปหาน้อยใจเอ้ยสวยแม่แม่
ข่อยกะทิซอยหยังเจ้าบ่ได้แล้วแม่เอ้ยข่อยกับพ่อปานนี่ล่ะไปหาขายบักทั่วพ่อได้ซื้อเขาวซื้อน้ำกิน
แม่ดูแม่เอ้ยแม่นี่เจ็บคำปวดเดือกกายยังหักแก้วไม่เมื่อยนะ
เอาให้โลดให้เรื่องมงทุกใจเจ้าให้เฮ็ดหยัง
น้ำตาเลี้ยงทางไหลน้อยลงเป็นร้อยแม่
ปาโตมานั่งในนี่วาสนา
แม่จะให้อายบ้านอายเมืองเขาจนว่าเขาสิว่าแหละ
สอดแจ้งจ้างป้างพี่น้อง
บ่เปลี่ยนตายที่ไม่สวใจ
ดีแล้วล่ะเอาเสียงก็ดีเบิดตอนสุดท้ายมาเป็นจังซี่ล่ะ
แม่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 นี่ขอโทษเจ้าแม่มันสัวพ่อปานะมาเด้อลูก
เจ้าบ่ได้ตัวดอกแม่เจ้าบ่ตัวดอกเจ้าตัวกะสร้างก็สิว่าเจ้าดีแม่เอ้ย
ลูกแม่เอ๋ยท้องที่เขาเป็นคนแม่ให้ไก่กันได้บ้าง
คนเป็นแม่ห่างก็ย้อนเข้าในละคือมือนี่ก็ได้
ให้ลูกกายกันได้ข้างคันผัวแพงเขาเคยหักเด้อลูก
ยาตัวแม่เอ้ยบ่ได้เป็นแม่ห่างนางไม้แล้วล่ะกะยาบ่มีผู้เอาก็สิอยู่ไปจังซี่
ใจร้ายเจ็บได้เด้อเขาบอกมาหันสวยแก่มันตาแก้วยังแต่ตาย
อย่าตายได้แม่คันจะตายละผู้ใดน่ะสิมาด่าข่อย
สาวนาวา
น้องเป็นสาวบ้านนาชื่อว่าอะไรเป็นสาวน้อยบ้านนา หน้ามาว่าได้คบอายคือนั้น สุขสำราญคบแต่งานบ้านป่า สามัคคี อายนั้นน้องน้องงามมาสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ นั่นเป็นสีไอขอฝากข้างน้องได้ไหมตีสาวบ้านนาคนนี้โสดดีใจ นางรถจนาแนมเห็นรูปทองคงเป็นคู่น้องถึกตาถึกใจ จึงของมาลัยให้อายงอป่าจึงเข้าวิวาหลายคนประจานพญาสาบนต้องทำอับอายได้ลูกเคยไปบ่สมเผ่าพันธุ์จึงต้องตัดใจไหลนี้ด้วยกันนะรถจานานั้นได้ออกจากวัง นิทานสังทองยังบ่ทันจบอาทันที่เขาลบฟังต่อตอนสองจะมาเล่าใหม่ให้จบภาพทองเวลาหมดต้องเอ่ยคำอำเมอ ลา จากกันไป หัวใจ อะไรหา จำจากไกล ใจตาขอลาก่อน อย่าโศกเศร้าอย่าอะไรอย่าอาวรณ์ คงบ่นานจะย้อนมาพบกัน โอ้ ลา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  ขอลาไปก่อนดือคุ้มค่าทุกนาทีวงดนตรีแทนคำแดนขมวน เจ้าทีมงานแทนคำแดดกระมวลก็ขออวยพรใส่ให้เจ้าภาพบุญรับศรัทธาสุขภาพเข้มแข็งนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแม่นมามาได้แก้วบริสุทธิ์ให้ลำลำรวยสุขภาพเข้มแข็งเอาอายต่อ
เจ้าขอบใจทั้ง เอฟ ซี เวิร์สกูทุกคนเนาะโดยเฉพาะเดสิเป็นทั้งทีมงานมองไข่นะฮะโคกเด้อโอ้แจ้งจังหูจักเนาะว่ามาแต่ละหาโคกมองไข่ เนาะขอบใจหลายๆที่มาโซมาเซียแล้วก็ขอบใจทั้งแม่ตู้คอยเด้อเนาะ จน มาเซียดูจนหอแจ้ง แล้วก็ขอบใจทั้งเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะที่นำเอาทีมงานแทนข้ามแดงขมวนมาหับใส่ขอให้สุขกายสบายใจเบอร์สุขุสุขคนเนาะ นอนหลับพอให้ได้เงินพันนอนฝันขอให้ได้เงินหมื่นตื่นเงิน แบนมือมาให้ได้แต่แก้วมณีสูงเนาะปากกวดมีผู้ลุกผู้หน้า ทีมงานขออวยพรใจให้ถือกล้วยด้วยเบอร์เบอร์สุขุสุขคนท้ายสุดนี้พวกข้าบ่าวเอราวัณมิใช่ขอกล่าวคำว่า สบายดี
หกโมงสิบเอ็ดนาทีพี่น้อง แจ้งจ่างฟ้า
บาทนี่เจ๊ขึ้นเลยเด้อบาทนี่เจ๊ล่าอยู่ผู้เดียว
ขอลาก่อน หน้าที่ของพวกมึง
เก็บค่ะ
<laughs> ใส่บาตรก่อนจั่งเมือ
นางรจนา ไปแบบซิ่งซิ่งไอ้ายแบบซิ่งซิ่งรจนาแบบสุดท้ายกันละกันเนาะ เอายาวอีแม่ยาวฮึฮึฮึ ไผสิเป็นสังทอง รจนา รจนาลูกหลา ใส่พวงมาไล่ลูกอยู่ใส่ลูก ลูกนั่นล่ะแม่จะให้เลือกคู่ได้บ่นี่ จะขอข่าวคานนิทานสลับแฟนเพลงจงนับ ฟังไว้เถิดนะ จะเล่าบางตอนอิงตามเวลา เสียงบางอ่อนมา ส่งแฟนกล่อมใจ ฟังก่อนลาซาพญาสามนมีลูกอาสี่คน คือมีผู้เดียว มีลูกสี่คนละสวยงามมีไรเป็นหญิงทั้งสี่ เป็นหญิงทั้งสี่บ่มีลูกชาย ลูกสาวคนตาย มีนามรจนา เป็นสาวพวมแยง งามสะดุดตา ป้าลูกสาวแม่คืองามแท้ เป็นสาวความแยงงามสะดุดตาองค์พระบิดา จัดมาคู่คองละสายหนุ่มสายแก่ เข้าแถวคอยคองให้สีเอื้อยน้องของพวงมาลัยสีนางเลือกคู่อันรจนาสิเลือกคู่บ่นี่ ใส่พวงมาลัย สีนางเลือกคู่ สิเลือกคู่